สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Mc Mocyc นะครับผมก็วันนี้นะครับจะมานำเสนอรถราคาถูกๆนะครับผมคันนี้นะครับราคาเพียงแค่หมื่นกลางๆเท่านั้นเองนะครับผมถูกกว่า Fino คาบูซะอีกนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น Filano นะครับตัว หนึ่งหนึ่งห้า ไอ นะครับเป็นรถหัวฉีดนะครับผมรูปทรงจะคล้ายกับพวกเวป้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันเลยนะครับว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะคันนี้นะครับแจ้งเลยนะครับผมชุดสีนะครับก็จะมีริ้วรอยนะครับตามสภาพนะครับคันนี้นะครับผมอ่าเริ่มจากจุดแรกเลยนี่นะครับโคมไฟหน้าด้านบนตรงนี้จะมีรอยนะครับ อ่าไล่มานะครับแต่อ่าแล้วก็ด้านหน้านะครับนี่สีแดงประมาณนี้นะครับ มีรอยนะครับรถคันนี้นะครับขายตามสภาพนะครับผมคันไหนมีรอยนะครับผมบอกมีรอยนะครับรถสวยผมบอกสวยนะครับอ่าคันนี้ชุดสีโดยรวมนะผมให้เลยแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม อ่ะแล้วก็ไล่มาที่ด้านข้างนะครับจะมีรอยนี่นะครับตามที่เห็นเลยนะครับผม อ่านี่นะครับประมาณนี้นะอ่าด้านหลังก็จะมีรอยตรงนี้นะครับ ไล่มาอีกนะครับจับหลังนะครับก็มีรอยพอสมควรนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มาดูที่ ด้านข้างฝั่งนี้นะอ่าด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีรอยตรงนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เหมือนกันนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับโดยรวมนะครับคันนี้มีรอยนะครับรอบคันนะครับใช้คำว่ามีรอยรอบคันละกันนะครับผม แล้วก็เอ่อเลขไมล์รถวิ่งไปอันนี้คือไมล์แท้ๆนะครับวิ่งไปที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ไมล์แท้เลยนะครับผมรถวิ่งเยอะผมบอกวิ่งเยอะนะครับรถน้อยผมวิ่งน้อยผมก็บอกว่าวิ่งน้อยนะ อ่ะ คันนี้นะครับ เอ่อถึงแม้ว่าสภาพโดยรวมนะครับชุดสีจะได้เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลขไมล์รถวิ่งไป ห้าหมื่น กว่าโลก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับคันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบสอง นะครับถึงณปัจจุบันนี้นะครับก็ประมาณราวๆแปดปีนะครับอายุรถแปดปีวิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับลองบวกลบคูณหารดูนะครับว่าตกปีหนึ่งวิ่งกี่โลนะครับผม อ่ะ แต่ไม่ใช่ประเด็นตรงนั้นนะครับผม คันนี้นะครับไฮไลท์ของรถเลยนะครับของรถมือสองทุกคันนะครับอยู่ที่เครื่องยนต์ครับผม อยู่ที่เครื่องยนต์เลยนะครับต่อให้รถชุดสีสวยนะครับแต่เครื่องไม่ดีนะครับก็ใช้งานไม่ได้นะครับแต่คันนี้นะครับเครื่องดีแน่นอนนี่ มือจับคอท่อเลยนะครับเครื่องเย็นๆสตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู ไฟหัวฉีดขึ้นปกตินะครับผมเวลาสตาร์ทนะครับ สตาร์ทมือทีเดียวติดง่ายๆนะครับ เครื่องเย็นๆไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะสตาร์ทติดยากนะครับ คันนี้ติดง่ายแน่นอนนะครับผม อ่ะนี่นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ น้ำมันยังเต็มถังอยู่เลยนะครับ เข็มเอ่อเข็มวัดความเร็วตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของระบบไฟกัน อ่าอันนี้คือไฟฉุกเฉินนะครับ นี่นะครับไฟติดนะครับ อันนี้คือไฟฉุกเฉินนะครับผม อ่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ติดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะ เดี๋ยวลองเปิดไฟสูงให้ดู อ่านี่ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ อ่าแล้วเดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ เครื่องรอบเดินเบานะครับ ผมลองฟังเสียงเอ้ยลองฟังเสียงดูนะ บิดติดมือใช้ได้ปกติเลยนะครับ ถือว่าเครื่องยนต์นั้นยังดีอยู่นะครับผม อ่ะแล้วก็คันนี้นะครับเอ่อเรื่องของ U-Box นะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่ารถทั่วไปนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูใต้เบาะ อ่านี่นะครับ ใต้เบาะกว้างขวางเลยนะครับผมภาษีพรบไม่ขาดนะครับ ถึงปีหกสี่นะครับผม แล้วก็สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้ง่าย ๆนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยไม่ต้องลงจากรถนะครับผม อ่าเวลาเปิดนะครับอ่านี่ครับบิดที่กุญแจนะครับ แล้วก็เปิดได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวทีนี้นะครับผมมาคุยกันเรื่องราคานะครับ ข้อมูลตัวรถนะครับ ก็ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับ ชุดสีมีรอยบ้างนะครับผมแต่สภาพเครื่องยนต์นะครับ โดยรวมถือว่าดีเลยแหละนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคันนี้เป็นรถหัวฉีดนะครับผมเอ่อหัวฉีดเนี่ยรองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะครับผม แล้วก็ราคาคันนี้นะครับ ขายให้ถูกๆเลยสำหรับลูกค้าใน YouTube นะครับผมเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรีในกรุงเทพนะครับผม แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าเกิดหากใครอยากจะมาดูคันจริงนะ มาได้เลยที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มาไม่ถูกโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหากใครมีมอเตอร์ไซค์มือสองที่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ ต้องการที่จะขายสามารถส่งรูปรถมาประเมินราคากับผมได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี สองพันสิบแปด มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดหากใครอยากจะดูผลงานซื้อขายนะครับ เพิ่มเติมนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ เอ็ม ซี มอไซค์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอ่อในเพจผมจะมีลงผลงานซื้อขายเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ไงวันนี้ก็ฝาก เอ่อ Filano นะครับเป็นไว้เออเอาเป็นเอาไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันนะครับผม ถ้าเกิดหากใครดูแล้วถูกใจนะครับ ในราคางบประมาณที่ตัวเองตั้งเอาไว้นะครับผมไม่ได้หมายเรื่องชุดสีภายนอกสักเท่าไหร่นะครับ แต่เน้นเรื่องหัวใจหลักของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม ในราคานี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับผมจะได้เป็นพวกแค่ Filano นะครับ ตัวคาบูเท่านั้นนะครับแต่คันนี้ได้ถึงระดับหัวฉีดนะครับแล้วก็ใต้เบาะใหญ่มากนะครับผมไงก็ลองเก็บเอาไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันนะครับขอบคุณมากครับ